เงาะอยู่นั่นเด้
โอ้ยเมียเมีย
เราไปเสบุบ่เห็นเรา
สวัสดีครับเจ๊วอ
สวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
งามบ่
งามงามงาม
งามพี่น้องเต้
งวดที่แล้วเพลงไหนก็เจ๊บ่ท่านได้ถามหมานบ่ครับ
มาที่ละมา
อืมหมานคือเก่า
มาคือเก่าล่ะ
ว่าว่ามึงนึงให้ตัวใดก่อนเ
ให้ศูนย์ห้าศูนย์ตัว
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเลขลูกสาวศูนย์สี่
เออศูนย์สี่เห็นว่าเข่า
ครับ
เอาเจ้าให้เก้าห้าศูนย์บ่แม่นติ
เออนั่นละเขาก็ให้ไปละ
แม่นบ่เหรอ
แม่นมันออกกลับ
เออ
เจ้าให้เก้าห้าศูนย์นี่ข่อยเบิ่งคลิปอยู่
ตีเออเออ
แต่ว่าคันมันตัดซื้อนี่มันถึกเป๊ะเลยเด้หั่น
เออให้ครับตัดเอาตัวข่อยไปเลย ข่อยเลยไม่ได้สนบอกเจ้าแล้วข่อยเลยไปรับปริญญา
เก้า
อะไรเงี้ยอืม
มันเก้าห้าแล้วมันออกดีมันหยังตัวหั่น
ก็หาศูนย์แล้วก็ให้ ก็ให้เจ้าก็หาศูนย์ล่ะข่อยเลยไม่ได้อยู่
อืม
เจ๊วันนี้ฝันว่าจังไดครับ
จ้า มื้อนี้ฝันเห็นงูสองตัววะ
เอ้า บอลผู้บ่าวสิมาหาบ่
ย่านอยู่ผู้บ่าวเขาเขามา
ฝันเห็นงูมันมีโชคดิเจแต่เก่า
โศกตัวโศกเขาเนี่ย
บ่มันโศกสองเท่าบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โศกสองเท่าตัว ผู้บ่าวผู้บ่าวมาข่อยสองคนผู้บ่าวข่อยหลายดิ
<laughs> บ่
เศร้าก็มา
ครับ
เมื่อเช้าขึ้นมาดิเจ
มา
ฝันว่าจังไดก็ว่าฝันเห็นงูติ
ฝันเห็นงูสองตัว
งูสองตัว
เขาเรียกว่า งูเป็นเจ็ดเป็นเก่าเขาเรียกว่า
บอลผู้บ่าวสิมาหาบ่เนาะบัด
ญาติผู้บ่าวมาอยู่ผู้บ่าวก็ห่วงว่าซะ
ผู้บ่าวก็หวงนั่น ฝันเห็นงูสองตัวติ
ฝันจะขึ้นแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝัน
ปาดคือโชคดีแท้เฮา
มานอน ฝันเมื่อคืนล่ะก็ฝัน
พี่น้อง เอฟ ซี ก็โชคดีคือกันมื้อนี้
ผู้บ่าวก็มาสองคนนี่เด้ ฝันว่า
มาปุ๊บเจ้เพิ่นก็ฝันแล้วเด้อครับพี่น้องเอฟซี
เออฝันดีดี
ยิ้มย่อยย่อยอยู่บัด
ตีซอยกันครับเจ้เพิ่นฝันเห็นงูสองตัวครับตีซอยกันครับ
เป๊ะ ให้พ่อตีซอยกันเนี่ย
ตีซอยกันว่ามันสิเป็นตัวใดเนาะ หาลางเทียกับแม่นคักอยู่เจ้เราว่า
ข่อยก็ว่าเป็นเก่าแล้วงูเป็นเก่าแน่เป็นเจ็ดแน่
จะคักบ่คักของวันนั้นศูนย์สองสองศูนย์เม็ดเดียวเนาะครับ
เออจ้ะ
เจ้ว่านี่บ่ธรรมดา
นี่ก็ฝันอยู่
บ่เพิ่นตัวเลขหาลางเทียมันก็ หลุดหาลางเทียมันก็เข้าเนาะ
มันเข้าไปเรื่อยๆล่ะ
อืม ปู่น้องหานบ่มาบ่เจซุมื้อนี้
มา
มาอยู่แม่นบ่
มาคือเก่าล่ะถือไปกับมาคือเก่าจ้ะ
อ๋อ
มาถือในใจข่อย
โหมันอยู่ในใจเนาะ
มันก็มาจ้ะ
ครับ
ฝันเห็นงู
อืมเพิ่นฝันเห็นงูคือ
เจ๊ได้จับบ่บัดนี้
บ่ข่อยบ่ได้จับมันเพิ่งบึ้งมาใส่ข่อยอ่ะ
โอ
บ่
อืม้
ยบ่จับล่องมึงเดี๋ยวเนาะ
<laughs> จับมันสิจับก็สิเป็นเจ็ดขาหาเจ็ดนี่ติ
อืม
งูมันแล่นไหล
ก็หา มันแลอะไรบ่นาง
ไล่
ไล่สิไล่มันบ่ตัดสิงูสิแลไล่คนติ
แต่ว่า งูสองตัวติ
อืม
งูสองตัวตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งน้อยว่าซั่นบ่งูมันบ่แย่
แม่นตัวใหญ่
แม่นตัวนึงไง
ตัวใหญ่กว่าคาโต
บ่ทอกันบ่
มันสิเป็นได้สองอย่างนี่บัดงูงูใหญ่กับงูน้อยเนาะ
ติ
เป็นงูเหลี่ยม อันนึงงูเหลี่ยม อันนึงบ่เป็นงูเหลี่ยม
มันสิเป็นเก้า
มาแปลซอยกันแหน่
เก้าก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้บาทมันสิเป็นได้สองอย่าง
อืม
งูพันสองตัวบาทนี่อาจจะเป็น
อืม
อันนี้เว้าเพื่อนทางช่องแปลให้เด้อ
จ้า
แต่ว่าบาทนั้นให้เจ้เพิ่นแปลให้อีกเทื่อนึงอันนี้ไอ้ความความเห็นความเห็นส่วนตัวของทางช่องเนาะ
จ้า
ให้ทางช่องแปลก็สิมีอยู่ คันแปลตามเจ้ฝันนี่ คิดว่ามันเกิดสิเป็นเจ็ดเป็น เก้า
เออไปเจ็ดกับเก้าวันละได้สองตัวเลยล่ะงู
แล้วเอาสองมาบวก เอาสองมาบวกเอา
อืมเจ็ด
นะเอาบัตรนี่ให้เอาตามความคิดเห็นของเจบันผู้ฝันบัตร
เก้า เต เต พอกสิว่ามันเจ็ดละทอมันก็สิว่าเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ล่ะ
บ่
อืม ใจค่อยมาก
งูใหญ่ได้แบบนี้เจงูใหญ่ได้
งูใหญ่นั้นเป็นเจ็ด
งูงูใหญ่ก็เป็นเจ็ดแมันบ่
อืม มันน้อยก็สินึกเจ็ดหนึ่งหันเจ็ดสองตัวน้อยอยู่
โอ้เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม นั่นล่ะ
เพราะว่า เจบ่บ่ได้แปลเป็นเก้าแมันบ่ครับ
บ่
แสดงว่าเจเลขในใจของเจนี่ก่อนสิฝันนี่เจ นี่เลขในใจอยู่ด้วยนี่
จ้า ให้เจ็ดกับเก้าล่ะ
โอ้เย็นกับเก้าเป็นเลขในใจ
อืม มันพากับเจ็ดเก้ากับเมียน
อืม เอาเกิด
เก้า เอาเอาเก้าห้ากับสิเก้าสองตัวนี้
โอ้มันออกเก้าหาแล้วมันก็สิมาเก้าสองตัวตี
อืมใกล้ๆกันเลย
เอาอันนี้มันมาตามสูตรบ่เจ
มาตามสูตรมันแล้วฝันตามสูตรฝัน แล้วไปโลดเก้าสองเก้าเก้าห้าเก้าเก้าสองกับเจ็ดสอง
ให้เจเราเขียนให้ก็ได้ไม่จังว่านั่น
เท่า เก้าสองกับเจ็ดสองพอมันเขียนโลด
อืม
เขียนเขียนให้เราให้เราไปเดง
เออเออจังซั่นก็ได้
อืมเขียนให้เราไปดีเนี่ยเก้าสองเจ็ดสองนั่นล่ะ
เขียนเราไปเดใส่หน้าจอ
เก้าสองเจ็ดสองแม่นบ่
เออ
ตัวใหญ่ๆหนึ่งมีนา
แล้วก็ฝันดีที่บ่ขึ้นก็ได้
หนึ่งมีนา
หนึ่งไม่น่าสิมาหันงวดนี้
แล้วก็ให้เรายกใส่ให้คนหนึ่ง
โอ้มื้อนี้โชคดีเด้นี่มาเจกับฝันแล้วเนาะ
จ้าเขาว่าจะสิบ่มาเขาฝันอยู่ เขาก็นอนฝันเขาคิดมึงอยู่ เขาเลยมานั่งคุยกันอยู่
คิดว่า YouTube คือบ่มาอันบ่เจ
จ้าเขาก็บอกว่าเขาว่า
ครับ ก็ถือว่า
คนหนึ่งมันเยอะยาก
อันนี้มันเป็นโชคดีของพี่น้อง เอฟ ซี ได้มาแล้วก็เจเพิ่นก็ฝัน
จ้า
ตัวใดก็ครับเจ๊
อืม เจ็ดสอง เอารถเถ่าเจ็ดสอง กับเก้าสองสองเก้าเอารถ
เจ็ดสองกับเก้าสองสองเก้าสามตัวได้เจบาทนี่
เจ็ดสอง อืม สามตัวเอาตัวไปอ้อยเอาใส่ใส่อ้อย
จับหัว
สามตัวไหม
เอาซี่ซะอันนี้เป็นในนี่
สี่เจ
เอาซี่ซี่เป็นหลักร้อย
สี่เออเอาสี่
สี่ เจ็ดสองเลย
สี่เจ็ดสองเออ
อืม
น้ำสี่อ่ะสี่เจ็ดสอง เขากลับกันถือว่าเขาได้หัน
สี่เจ็ดสองมันมีสองสี่เจ็ดสี่พร้อมหรือบังเจ๊
ฮะ
ว่าให้พี่ เอฟ ซี ตัดเอาเถอะ
เดี๋ยวเขาจะตัดจุดติ
เอามันเลขสิหลายเฮาเลยบ่ตัดให้
เออมันหลายตัวเขาจะว่าว่าตินะ
ให้ เอฟ ซี ไปตัดเอา อันนี้เฮาเอาสีมาใส่ซื่อๆเพราะว่าตัวเลขจริงๆมันมีสองหาง
อืม เนาะ เออให้เขาจะตัดแซว
ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิว่ามันหลายนะให้เพิ่นไปตัดเอา
อืม เพิ่นก็เบิ่งได้ดีเด้อเฒ่า
เบื้องซ่องไหนเจ๊
เพิ่นสร้างข่อยนี่ล่ะ
มา
ข่อยไปตันโรงเรียนเขาก็ถามมาข่อยเบิ่งซ่องเจ้าอยู่เท่าไหร่
บ่ บ่
ข่อยไปรับ
เขาก็ว่าเจ๊วอคนดังเนาะเปิดเปิดไปใส่ผู้เห็นแต่เจ๊วอเลยแล้ว
ไป ไปรับปริญญาหลาน เขาถามไปเบิ่งๆ
เขาเห็นเจ้าลงรถไปเขาถามมาดิเนาะ
เออเขาเลยจำข่อยได้อ๋อข่อยเบิ่งเจ้าอยู่เด้
เจ้าเนี่ยผู้ออกกันทีวีเห็นติ
เออเขาก็ถามข่อยอ๋อ ไปไป
โอ้บ่ธรรมดา
อ่า แต่ว่าธรรมดาแต่
ฟังแต่ว่าเจ๊วอคนดังเดี๋ยวให้เจ๊วอเราตรวจเบิ่งดู
มา
ตอบ
บัดนี้
เด้อเฒ่า
เบิ่งดูเจ๊ ตอบเบิ่งดูแม่นบ่ครับ
เออนี่ละ ของเจว่าคนดังละหนึ่งมีนา
แม่ เอาเอาตัวมักเอาให้เราวงกลมตัวมักให้เด้อบาดนี้
ตัวมากที่ขีดเส้นใต้นั้นถือใจบ่
อ๋อมาเฒ่าเจ็ดสองนี่ละถกไฟบ้านนี่ละ
เออเอาวงกลมวงกลมให้บาดนี้
นี่วงกลมให้มาหามา เอาตัวเดียววงกลมมาให้
ตัวเดียวบ่
จ้า
เน้นให้เลยเด้อ
ครับอ๋ออ๋ออ๋อครับ
สามตัวว่าแล้วเนาะ
เออเอาเน้นเน้นตัวเอาตัวเน้นเลยตัวเดียวเม็ดเดียวเลยเจ๊
ให้เขากลับเอา ตัวเด่นตัวเดียวนี่ละอ่าให้เขาประบนเงินหลายเนาะ
บนล่างเนาะครับเจ๊
จ้า นี่ละ เอา
เอาหมุนมาพี่น้องเบื้องน้ำบัด
เนี่ยเกตสองนี่ละเอา เห็นปะ
เห็นบ่เนาะพี่น้อง
เห็นปะ ตัวเดียวนี่ละเกตสองนี่ละ
เอา บาดนี้พี่น้อง เอฟ ซี จับไว้ตรงๆเลยเจบาดนี้จับไว้ตรงๆเลยครับอืม
มันมาเก็ตคน
กำกำใบนี้เข้าไปน้ำในเจ๊
มันมาเก็ตตัวคนเนาะ
อืม
ครับ
โอ้คือเหมือนเหมือนจังซี่ป่ะ
เห็นปะ
เมื่อทั้งนี้
ยังมือเท่า
อืมมันแสงมันนั่นเออว่าเป็นยังไง
เห็นปะ
ตัวนี้เออวันนี้แจ้งแล้ว อ๋อ
เจ็ดสองเก้าสองสี่เจ็ดสอง
เนี่ย
นะครับ
เอาเจถือไว้นิ่งๆเด้อเจพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นสิได้แคปหน้าจอ
เบิ่งเซ็กซี่เบิ่งเนี่ย
แคปไปไว้ทะเบิ้งนะครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับ ให้สังเกตที่วงกลมเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตอนนี้ เจ๊วอเพิ่นวงกลมให้ตัวเดียวหางเดียวครับเจ็ดสองครับ
อืม
เจ็ดสองเม็ดเดียวพี่น้องก็อย่าลืมกลับเด้อครับเลขทุกตัวอย่าลืมกลับด้วยนะครับ
เออตัวเดียวเก่งๆอะละเอา
ครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะ
อืมเขาไม่รู้ละเจ็ดสองเก้าสองไงล่ะ
เจ็ดสองเก้าสองครับ
นี่ละ
ถือว่าโชคดีได้เหมือนให้มากเจ๊วอเพิ่นกับฝันนะครับ
จ้ะ
เอาก็ได้แนวทางเด็ดๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาครับมักชอบก็จังนำไปลงทุนครับ เจเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกเจเพิ่นฝันเพิ่นก็มาแบ่งปันครับ ถ้าฝันดีก็อยากแบ่งปันเนี่ยแหละครับ
จ้า อืมฝันดีแหละว่าฝัน
หาเทียโชคดีเนาะเจเนาะ
สุขไปสุขมันดอก
ครับมันอยู่ที่โชควาสนาเด้อครับพี่น้อง
เอาโลด
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วเนาะ ยังอีกจักมื้อนี่
อืม
ยังอีก มื้อเดือนนี้มันยี่
มือเดือนนี้ยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบแปดเนาะเดือนนี้มียี่สิบเหลืออีกแปดวันนะครับ
อืม แต่ว่างจะไว้เองตัวนี้
ครับไวๆครับ
เดี๋ยวก็มีหน้าตัวหน้าเอง ถือบุญมัน
ห้าแล้วก็หนึ่งมีนา
ได้แล้วเนาะขอบคุณเจหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้
จ้า
ครับ